เพลงถั่งโถมโหมแรงธรรมนะก็จะพูดถึงการปฏิวัติ การปฏิวัตินี่เป็นการ ทำลายเป็นการโค่นล้มไปแล้ว การปฏิวัติสิ่งที่ไม่ดีไม่งามด้วยความดี นะ ปฏิวัติด้วยคุณธรรมปฏิวัติด้วยธรรมะปฏิวัติด้วยความดีเราปฏิวัติสิ่งที่ไม่ดีคือทำลายสิ่งที่ไม่ดีในตัวเราแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นให้ทำลายสิ่งที่ไม่ดีนะทำลายความทุกข์ความชั่วให้เข้าสู่สุขแท้ดีแท้ด้วยความดีไม่ว่า การปฏิวัติทั่วๆไปจะปฏิวัติด้วยการใช้อาวุธหรือไม่หรือมีการเปลี่ยนแปลงใดๆก็แล้วแต่ในโลกในสังคมถ้าไม่มีพื้นฐานของการปฏิวัติตัวเองและผู้อื่นด้วยความดีหมายความว่าเอาธรรมะแท้ๆมาปฏิวัติจิตวิญญาณของเราแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นให้ปฏิวัติจิตวิญญาณของตัวเอง ด้วยคุณงามความดีในการกำจัดชั่วกำจัดทุกข์ ถ้าไม่ทำเช่นนี้ การ เปลี่ยนแปลงใดๆก็ไร้ค่าแต่การเปลี่ยนแปลงที่มีค่าที่สุดในโลกไม่ว่าจะใช้วิธีการใดๆในการเปลี่ยนแปลงนั้นจะต้องมีหัวใจมีแก่นของการใช้ธรรมะใช้ความดีในการเปลี่ยนจิตวิญญาณตัวเองและเปลี่ยนจิตวิญญาณของผู้อื่นให้พ้นชั่วพ้นทุกข์ให้ได้สุขแท้ดีแท้จึงเป็นการปฏิวัติที่สมบูรณ์แบบที่สุด เรามาฟังเพลงถั่งโถมโหมแรงธรรมกัน
ปฏิวัติโค่นล้มสังคมบาคลั่ง ปฏิวัติเพื่อยังยืนความเป็นไทยมาร่วมกันเข็นกงล้อ พระธรรมจักร สร้างเอกลักษณ์เรื่องโรจน์สุขสดใส ปลุกวิญญาณคนเข้มแข็งและแรงใจ โบกธงชัยสู่สังคมอุดมธรรม เชื่อมจิตวิญญาณคนดีและหานกล้าในมรรคาความพอเพียงใช้ความปล่อยต่ำคือผู้สกัดทุนเสรี อภิสิทธิ์ติดอาวุธความคิด ติดเครื่องจองจำเรานักรบจิตอาสา มาก้าวนำชูแก่นธรรมพุทธศาสตร์ประกาศชัย คนกล้าดีวิถีธรรมยั่งยืนมัน หน้าแนวรบฟาดฟันห้ามหันอัตตา อาจลำบากแต่ไม่ท้อ โลกประสัก ถอดสลัดหรือบ่วงกิเลสตัณหารวมคนดีพิทักษ์รักสัจจา เปิดปัญญาฝ่าทุกข์ที่ลุกครอบงำ เราจะไม่ยอมเป็นทาสอำนาจเงิน สู้รนเดินทางโถมโหมแรงธรรม มือต่อมือวารุความตั้งสันติสุข มันคือปลุกความดีทุกรอยย้ำพิสูจน์ข้าสละรีนวีรกรรมประกาศธรรมนำของคนหลุดพ้น ไทย
เราจะมาสานพลังแห่งความดี กำจัดสิ่งเลวร้ายออกไปจากสังคม แล้วช่วยกันสร้างสิ่งดีงามขึ้นมาในสังคมด้วยพลังแห่งธรรมะ พลังแห่งความดี
นิยมจะสลายใต้อำนาจเงิน เราจะเดินตามรอยนักรบแห่งธรรม ติดอาวุธความคิดที่ชิดศึก ปลุกสำนึกตอบแทนและเทิดธรรม ปฏิวัติด้วยธรรมริตพิชิตศึก เหนี่ยวสำนึกแห่งใจให้เลิศล้ำปฏิวัติพื้นสังคมที่จมหลัก ด้วยความรักศรัทธาที่เหนี่ยวนำนำประชาฝ่าแนวรบพบสันติสุข ปลดเปลื้องทุกสว่างใจให้แดนธรรมปฏิวัติโค่นล้มสังคมบาครั้งปฏิวัติเพื่อยังมีความเป็นไทยมารวมกันเป็นกงล้อพระธรรมจักรสร้างเอกลักษณ์เรื่องโลสุขสดใส ปลุกวิญญาณคนเข้มแข็งและแรงใจ โบกธงชัยสู่สังคมอุดมธรรม เชื่อมจิตวิญญาณคนดีและหาญกล้าในมรรคาความพอเพียงใช้ความไฟต่ำคือผู้สกัดเสรีอภิสิทธิ์ ติดอาวุธความคิดปิดเครื่องจองจำเรานักรบจิตอาสามาก้าวนำชูแก่นธรรมพุทธศาสนา ไทย
เรานักรบจิตอาสา มาก้าวนำชูแก่นธรรมพุทธศาส
ประกา
นาไทย
ศ
เรามาสานพลังแห่งความดีของคนดีนะชูแก่นธรรมพุทธศาสตร์ประกาศชัยนะประกาศชัยชนะจากความชั่วความทุกข์ความเลวร้ายแล้วก็ก้าวไปสู่ความดีงามความอยู่เย็นเป็นสุขที่แท้จริงอ้าวพี่น้องมวลชนคนดีพร้อมไหมพร้อม พร้อมไหมพร้อมพร้อมไหมพร้อม รวมพลังคนดี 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 คิดดีพูดดีทำดีเสนอดีสลายอัตตาสามัคคีนิพพานสุขเย้ ขอบคุณครับ